สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ มีชื่อว่าดอกฉัตรวลีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ สำหรับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้เราสามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เกสรลูกส้ม วันนี้เราจะตัดริบบิ้นยาว 60 เซน แล้วพับให้เหลือชายประมาณ 3 เซน แล้วก็พับลงไปเลยแบบนี้ กดลงไปให้แน่นๆแบบนี้ แล้วเราก็จะพลิกกลับด้านนะคะ ให้เส้นที่ยาวกว่าอยู่ข้างบน เส้นที่สั้นกว่าอยู่ข้างล่าง แล้วเราจะเริ่มทำฐานสี่กันก่อน เหรียญโปรยทานทุกรูปแบบขั้นตอนแรกเลยก็คือการทำฐานสี่นะคะ เราจะขึ้นฐานสี่ก่อนเกือบทุกรูปแบบ เสร็จฐานสี่แล้วเราจะขึ้นฐานแปดกัน สำหรับลูกส้มจากฐานสี่เราจะต่อด้วยฐานแปดนะคะ เพื่อที่จะให้ริบบิ้นมีแปดเส้นจากที่ตอนแรกมีสี่เส้น หลังจากได้แปดเส้นแบบนี้แล้ว เราก็จะตะแคงข้างขึ้นมาแบบนี้ แล้วเริ่มจับริบบิ้นเส้นที่แรกขึ้นมา ตามด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ หลังจากได้สี่เส้นแล้ว ให้จับเส้นนี้นะคะ จับเส้นนี้ก่อน ดึงลงมาแบบนี้ แล้วหยิบเส้นนี้ขึ้นพาดทับข้างบนแทน เห็นไหมคะ หยิบเส้นนี้ลงมา หยิบเส้นนี้พาดขึ้นไปข้างบน แล้วก็หยิบเส้นข้างล่างสุดลงมา หยิบเส้นนี้พาดขึ้นไปข้างบน ต่อไปก็หยิบเส้นนี้ลงมา แล้วก็พาดขึ้นไปข้างบน เราก็จะมีข้างล่าง4เส้น ข้างบน4เส้น เห็นไหมคะ หลังจากนั้นเราหยิบเส้นข้างล่างพาดลงมา พาดลงมาก่อนแบบนี้ แล้วก็หยิบเส้นข้างล่าง สอดเข้าไป สอดเข้าไปช่องนี้ให้ออกฝั่งแบบนี้ แล้วทีนี้เหลือ2เส้น ก็หยิบเส้นที่2สอดเข้ารูเดิม แล้วก็ให้โผล่ออกอีกเส้นที่2ทีนี้เหลือ1เส้น เราก็จะหยิบสอดเข้ารูเดิมแล้วให้มาโผล่ช่องถัดไป เราจะจับริบบิ้นให้บิดไปทางเดียวกันนะคะ เราจะได้แบบนี้ ริบบิ้นของเราก็จะอยู่ครบทั้ง8ช่อง แล้วเราพลิกกลับด้าน เราจะดึงให้กระชับก่อนนะคะ ดึงให้ริบบิ้นไปทางเดียวกันให้หมดทุกเส้น แบบนี้ หลังจากได้แบบนี้แล้ว เราหยิบขึ้นมา1เส้นแบบนี้ จับข้ามพาดไป3เส้นแบบนี้ เส้นต่อไปก็พาดข้ามผ่าน3เส้นเหมือนเดิม เส้นต่อไปก็พาดข้ามผ่าน3เหมือนเดิม แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปพาดข้ามผ่าน3เหมือนเดิม เส้นต่อไปก็พาดข้ามผ่าน3เหมือนเดิม แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้มันจะเรียงกัน ซ้อนกันแบบนี้ ทีนี้เราจะเหลืออยู่ข้างบน3เส้น ให้หยิบเส้นแรกขึ้นมา แล้วพาดข้ามเส้นที่1เส้นนี้ไป ให้ออกมาโผล่อีกช่องหนึ่งแบบนี้ แล้วเราก็จะดึง เส้นที่2ก็พาด ข้ามผ่านเส้นนี้ไป แล้วก็ลอด ให้มาโผล่ช่องถัดไปแบบนี้ เส้นสุดท้าย เข้าช่องเดิม แล้วให้มาโผล่ช่องถัดไปแบบนี้ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ริบบิ้นเราจะโผล่ครบ ทั้ง8มุมแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะพลิกกลับด้านอีกรอบนึง ดึงริบบิ้นให้กระชับ พอเราได้แบบนี้แล้ว อันนี้ริบบิ้นงอนิดนึงค่ะ เราหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นที่เราถนัด แล้วก็สอดลอดผ่านข้าม3เส้นเหมือนเดิม เหมือน ให้ออกตามแนวของริบบิ้นแบบนี้ เราก็ หยิบ สลัดไปเรื่อยๆ ลอดข้ามผ่าน3ตลอด เราก็จะได้แบบนี้ อันนี้ริบบิ้นงอจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ จะดูยากนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยๆหาทำ มีคลิปใน YouTube สอนอยู่นะคะสำหรับ ทำลูกส้มแบบนี้ ถ้าใครดูไม่เข้าใจ พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะพลิกเก็บริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งก่อน ก็เหมือนเดิมค่ะ สอดลอดผ่าน3เหมือนเดิม เราจะทำริบบิ้น หลายชั้นหน่อยนะคะ ลูกส้มเราจะได้แข็งแรง แล้วชิ้นงานเราจะได้แน่น เราก็จะพลิกกลับด้านอีกรอบนึงสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้ว เราจะตัดริบบิ้นนะคะ ที่ปลายที่ริบบิ้นเหลือออกมา เราจะตัดออกเฉพาะปลายนิดเดียวให้เหลือชายประมาณนี้ ไม่ต้องตัดเหลือเยอะมากค่ะ เราก็จะตัดไปเลย แล้วเราจะเหลือไว้เพื่อให้ กล้องขออภัยด้วยนะคะ กล้องไม่เป็นใจเลยวันนี้ เราจะเหลือไว้เพื่อให้เป็นนั่นสอดริบบิ้นได้ง่ายขึ้นค่ะ เวลาเราสอดเก็บริบบิ้นจะได้สวยงาม สำหรับกลีบวันนี้เราจะใช้กากเพชรนะคะ แล้วก็สีขาวนม เราจะตัดที่ความยาว 43 เซน 40 ถึง 43 เซนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอดริบบิ้นกัน ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นสองเส้นประกบกัน แบบนี้นะคะ ให้กากเพชรอยู่แบบนี้ เราใช้ด้านมันประกบกันแบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็สอดริบบิ้นแบบนี้เลย สอดเข้าไปข้างในเส้นที่เราตัดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เห็นปลายริบบิ้นอีกฝั่งหนึ่ง เราจะได้แบบนี้ เราจะให้กากเพชรอยู่ข้างใน สีขาวนมอยู่ข้างนอก ก็จะได้ประมาณนี้ เราจะข้ามขั้นตอนไปตอนสอดริบบิ้นเสร็จเลยนะคะ เพราะว่าขั้นตอนนี้เสียเวลาค่ะ เราจะทำให้คลิปเรากระชับขึ้น เราจะข้ามขั้นตอนไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนสอดริบบิ้นเสร็จแล้ว จะข้ามขั้นตอนการสอดริบบิ้นไปนะคะ เพราะว่าขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควร เราจะสอดแบบ เราจะใช้ให้กากเพชรอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ ให้ด้านที่เป็นกากเพชรอยู่ข้างใน ด้านมันกับริบบิ้นเนื้อทรายอยู่ติดกันแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ กลีบดอกชั้นที่1กันเลย ให้เพื่อนๆบิดริบบิ้นแบบนี้นะคะ บิดริบบิ้นให้โค้งแบบนี้ แล้วก็สอด เข้าในช่องเดิมของตัวริบบิ้นที่เราหยิบ เฉียงไป ลอดผ่านไป3เส้นนะคะ สอดให้เฉียงนิดนึงแล้วลอดผ่านไป3เส้น แบบนี้ ให้มาโผล่ช่องที่3แบบนี้ โดยอีกครั้งนะคะบิดริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็สอด ในช่องเดิมของริบบิ้น แล้วก็ลอดผ่านข้ามมา3เส้น แบบนี้เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะทำวนไปจนครบทุกเส้น เหมือนเดิม เพื่อนๆ จะวนซ้ายก็ได้วนขวาก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะดึงริบบิ้นให้กลีบเท่าๆกัน จากนั้นเราจะพลิกกลับด้านมาแบบนี้ เราจะเก็บริบบิ้นนะคะ โดยการที่เพื่อนๆสอดเข้าช่องเดิม ลอดผ่านไป3เส้นแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้น โอเค ทำเหมือนกันเลยค่ะ สอดเข้าช่องเดิม ลอดผ่าน3เส้น ให้มาโผล่ฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ลอดผ่าน3เส้น แล้วก็ให้ไปโผล่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ดึง เราก็จะทำวนไปเหมือนเดิมจนครบทุกเส้น หลังจากนั้นเราจะพลิกกลับด้านนะคะ เพื่อจะมาดูกลีบว่าเท่ากันไหม แล้วเราก็จะค่อยๆดึงจัดกลีบทีละเส้น ให้กลีบออกมาเท่ากัน แบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาทำกลีบชั้นต่อไปกัน ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาหนึ่งคู่แบบนี้ แล้วก็บิดแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ บิดแบบนี้ แล้วก็ข้ามผ่านมาหนึ่งช่อง สองช่อง แล้ววนกลับขึ้นข้างบนแบบนี้ ยกริบบิ้นกลับลงมาแบบนี้ ข้ามมาสอดใต้เส้นสีพีชของกลีบนี้นะคะ แล้วให้ลอดผ่าน ข้ามไปหนึ่งเส้น ลอดผ่านหนึ่งเส้นแบบนี้ ให้มาโผล่ช่องนี้นะคะ ข้ามเส้นนี้แล้วมาโผล่ช่องนี้ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ดูอีกครั้งนะคะ บิดริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็ข้ามหนึ่งเส้นแบบนี้ แล้วก็โค้ง ยกริบบิ้นขึ้น โค้งริบบิ้นกลับลงมา สอดใต้เส้นสีครีม ข้ามไปหนึ่งเส้น แบบนี้ แล้วก็ดึง ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ เราก็จะทำวนไปให้ครบทุกเส้น เดี๋ยวเราค่อยมาจับกลีบทีหลังนะคะ ให้กลีบเท่าๆกัน เราทำให้เสร็จก่อน เส้นสุดท้าย เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะค่อยๆดึงทีละเส้น เดี๋ยวเราจะมาค่อยดึง แล้วก็จับกลีบให้เท่าๆกัน เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เราได้กลีบชั้นที่หนึ่งแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำกลีบชั้นที่สองกัน ให้เพื่อนหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ บิดริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปเลย ทำกลีบคล้ายๆดอกบัวทิตยาเลยนะคะ กลีบแบบเดียวกันเลย ริบบิ้นแบบนี้แล้วก็ปิด แบบนี้ เราจะทำให้ครบก่อนนะคะ เราถึงจะดึงให้แน่น เราจะยังไม่ดึง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะสอดริบบิ้นเก็บเพื่อทำกลีบชั้นสุดท้ายกันนะคะ เราจะสอดเก็บแบบนี้เลย แล้วก็ดึง เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบชั้นสุดท้ายกัน ให้เพื่อนๆบิดริบบิ้นเหมือนกลีบเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วก็สอด สอดเก็บแบบนี้เลย แล้วก็ดึง เห็นไหมคะ เราก็จะได้แบบนี้ เราจะทำวนจนครบทุกกลีบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาตัดริบบิ้นกันเลย เราจะตัดให้เหลือปลายประมาณ 2 เซน เสร็จแล้วก็เก็บริบบิ้นขึ้นข้างบนแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะเพิ่มสีสัน เพิ่มมูลค่าให้ชิ้นงานของเรา ด้วยการติดลูกปัดนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นมุกล้อมเพชรแบบนี้สีขาวสวยงาม เราติดเข้าไปเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกฉัตรวลีของเรา ขอบคุณคลิปสวยๆ จากคุณช่องทวีทรัพย์ริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย